สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะ หรือว่าหวยรายวันนะคะ จะไปเข้าหวยอะไรอะไรอันนี้หมอการไม่ทราบนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ขอสับให้ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ นะคู่สองคู่นะคะ มันก็ไม่เยอะนะคะ เสียงเล่นๆไปนะคะ บาทสองบาท อย่าเสียงเยอะนะคะ ขอสลับไพ่ก่อนนะ ดูนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ แปด เก้า สอง แปดเก้าสองนะคะ ทุกคน แปดเก้าสองนะคะ แปดเก้าสองนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ